วิเคราะห์การแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเกมคู่ระหว่างเซบีย่าพบอาร์เซนอล คืนวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม เวลาตีสองก็มีการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ โดยเป็นการแข่งขันกันในรอบแบ่งกลุ่มของกลุ่มบี การเจอกันระหว่างทีมเซบีย่าจากลาลิก้าของสเปนที่จะได้เล่นในสนามรามอนซานเชสปิควรบ้านของตัวเองต้อนรับการมาเยือนของทีมอาร์เซนอลจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยการพบกันครั้งล่าสุดของทั้งสองทีมนั้นเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสอง โดยอาร์เซนอลนั้นก็ถล่มเอาชนะเซบีย่าได้แบบขาดลอยด้วยสกอร์ หกศูนย์ ในส่วนของรายละเอียดความพร้อมของทั้งสองทีมจะเป็นอย่างไรนั้นก็มาติดตามกันได้เลย มากันที่ความพร้อมของทีมเจ้าบ้านเซบีย่ากันก่อนเลยสำหรับอันดับในตารางคะแนนปัจจุบัน พวกเขานั้นก็อยู่อันดับที่ สิบสาม ของตารางคะแนนลาลิก้า โดยผลงาน ห้า เกมหลังสุดของพวกเขาในรายการนี้ก็สามารถเก็บชัยชนะได้ หนึ่ง เกม เสมอ สาม เกมและแพ้ หนึ่ง เกม ส่วนผลงาน ห้า เกมหลังสุดของพวกเขาจากการลงสนามทุกรายการสามารถเก็บชัยชนะได้ หนึ่ง เกม แพ้ หนึ่ง เกม เสมอ สาม เกม เกมนัดล่าสุดที่ลงสนามพวกเขานั้นก็เปิดบ้านเสมอกับทีมเรอัลมาดริด หนึ่งหนึ่ง ในการแข่งขันฟุตบอลลาลิก้าสเปน สำหรับความพร้อมเรื่องของตัวผู้เล่นในเกมนี้ก็จะไม่มีมาเรโน ดิอาส ตัวหลักที่มีอาการบาดเจ็บสำหรับผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงสนามนั้นก็นำโดยลูคัส โอคัมโปส โอลิเบ ตอเรส โดดี้ ลูเก้ บาคิโอ ยูเซฟ เอนเนซิลี มากันที่ความพร้อมของทางฝั่งอาร์เซนอลทีมเยือนกันบ้างสำหรับอันดับในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกพวกเขานั้นอยู่อันดับที่สองของตารางคะแนนโดย การลงสนาม ห้า เกมหลังสุดในรายการนี้พวกเขานั้นก็เก็บชัยชนะได้ สอง เกมแพ้ สาม เกม ส่วนการลงสนาม ห้า เกมหลังสุดของพวกเขาทุกรายการนั้นสามารถเก็บชัยชนะได้ สาม เกมเสมอ หนึ่ง เกมแพ้ หนึ่ง เกม ส่วนเกมนัดล่าสุดที่ลงสนามนั้นก็บุกไปเสมอกับทีมเชลซีมาด้วยสกอร์ สองสอง ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สำหรับความพร้อมเรื่องของตัวผู้เล่นในเกมนัดนี้พวกเขาก็จะขาดเยอเลียนทิมเมอร์ จากอาการบาดเจ็บส่วนตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงสนามนั้นก็นำโดยดีแคนไลท์ ฟาบิโอ วิเอล่า บูกาโยซาก้า กาเบรียล มาตินเนลลี่ กาเบรียล เคซุส สำหรับผลการแข่งขันที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในเกมนี้ก็คือเซบีย่าเสมอกับอาร์เซนอล หนึ่งหนึ่ง